เย่ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Stardew Valley กันอีกแล้ว ก็มาต่อกันใน part ที่ สามสิบสาม กันเลยนะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก อะไรก็ว่ากันไปเนาะก็จาก part ที่ สามสิบสอง นะครับ เราเองก็ได้รับลูกบุญธรรมมาเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ชื่อว่าเคนบี้นะครับผมน่ารักมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อแล้วก็แบบเอ่อรูปลักษณะตัวละครตัวเด็กนะครับผมก็น่ารักมากๆเลย ส่วนในเรื่องการเจริญเติบโตของเด็กเนี่ยก็คือจะมีด้วยกัน สี่ แบบ ก็จะมีแบบนอนแบบอุ้มได้แบบคลานแล้วก็แบบเดินอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยดูวิวัฒนาการของเด็กกันอีกทีนึง ผมเองก็จะพยายามไม่เล่นให้มันไปไกลมากมายเนาะก็จะพยายามแบบยังไงมา cast ให้มันติดต่อกันหน่อยนึงแบบให้เห็นการวิวัฒนาการของเด็กบ้างอะไรประมาณนั้น และส่วนใน part นี้นะครับก็บอกใบ้ไว้สักนิดนึงนะครับคือเดี๋ยวผมจะไปดู cutscene ของ Penny นะครับจริงๆแล้วเนี่ยฉาก cutscene ของ Penny เนี่ยคือมันได้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปดูส่วนฉากของเฮลี่แล้วก็อาบิเกลเนี่ยผมได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่ part ที่หนึ่งจนถึง part ปัจจุบันด้วยนะครับก็รบกวนสักนิดนึงก็วันนี้ก็เตรียมใจเรียบร้อยแล้วแหละก็คือจะนอกใจ Sebastain นิดๆหน่อยๆก็พอดีผมไปสอบถามเพื่อนๆในเฟซหลักมานะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเอ้ยมันมีจูบนะว่าจะจูบหรือไม่จูบดีนะฮะก็อ่ะคอมเมนต์มาล้นหลามเลยนะว่าให้จูบเพราะฉะนั้นผมเองก็ขอนอกใจเซบบี้สักนิดนึงก็แล้วกันนะฮะยังไงก็เซบบี้ก็อย่างงอนเขานะอุ้ยอ้าว cooking ปลดล็อก achievement เฉยเลยเดเดเดได้แล้ววะไอ้นี่ป่ะไอ้ทำอาหารป่ะอันนี้ตกปลาตกปลาให้ครบมีความสัมพันธ์อ้าวนี่ไงทำอาหารที่แตกต่างกันครบสิบอย่างนะครับก็โอ้โอเคได้เฉยเลยวะ <laughs> โอเคขาด achievement อยู่แค่สอง สี่ ห้าขาดอีกห้าอันนะครับส่วน mod ภาษาไทยอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะว่าให้เข้ากลุ่ม Stardew Valley ที เอช Club ถ้าใครมาถามผมเองก็จะตอบแบบเดิมๆนะครับว่าให้ไปเข้ากลุ่มซะนะครับส่วนคลิปสอนก็ยังไม่มีนะครับก็รอกันต่อไปช่วงนี้เริ่มจะทำคลิปไม่ทันแล้วนะฮะไอคลิปแก้ skill ก็ยังไม่ได้ทำ <laughs> อุ๊ยเอ้าเชนส่งพิซซ่ามาด้วยโอ้โหก็ขอบคุณมากนะครับเชนอ่าตามนี้ชึบอ่ามีใครส่งมาให้เนี่ยกัสนะครับนายต้องเลี้ยงสักหน่อยแล้วที่บาร์อ่าเช้านี้เข้าใจ เนี่ยทำเสียงสูงด้วยนะโอ้โหสหายกัสนะฮะอ่าตามนั้นนะครับมีใครอีกมั้งเนี่ยอ่ะแคโรไลน์นะครับส่ง potato มาให้นะครับโอ้โหของนี่ให้กันเต็มนะครับเพราะว่า part ที่สามสิบสามเนี่ยผมเองก็ได้นอนรัวๆเนาะก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับก็เสียสละฟาร์มตัวเองไปไปไม่ใช่น้อยอ่ะคือเยอะเลยอ่ะ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับก็คือทำเพื่อคนดูนะครับแล้วก็ทำเพื่อลูกนั่นเองนะครับผมก็อ่ะมีคนคอมเมนต์มามากมายเลยก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปแจกเกม Stardew เนี่ยมีแน่นอนนะจ๊ะก็รอกันไปเนาะประกาศผลวันที่ ยี่สิบ นะครับผมปีนี้นี่แหละเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมแปะพศผิดนะครับเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย กูจะย้อนเวลาไปแจกเกมหรือไงแม่จะบ้ากันละมังนะคะก็อ่ะตามนั้นนะจ๊ะก็โอเคอ่ะตอนนี้ทำสวนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพามาให้ดูเรือนกระจกแป๊บนึงเผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมในเรือนกระจกเนี่ยผมเองมีผลโบราณเยอะจังนะครับก็ตอบง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องไปขุดเอ่อเมล็ดโบราณนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเมล็ดโบราณเป็นแบบไหนอ่ะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับผมก็เป็นเมล็ดพันธุ์โบราณเนาะก็เมื่อเราขุดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปให้กันเทอร์นะครับแล้วกันเทอร์เนี่ยจะให้เอ่อที่ craft เมล็ดโบราณมาหนึ่งอันนั่นก็คืออันนี้นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นเมล็ดเลยนะครับผมเอาไว้ปลูกอันหนึ่งนะฮะเราก็ปลูกไปต้นหนึ่งแล้วเราก็ต้อง craft เครื่องผลิตเมล็ดพันธุ์มาด้วยนะครับเมื่อ craft มาแล้วเราก็วางนะครับแล้วเราก็เก็บผลมันปุ๊บแล้วเราก็เอาผลของมันเนี่ยไปใส่ในเครื่องออกผลิตเมล็ดมันก็จะได้ประมาณหนึ่งผลเนี่ยสองถึงสี่เมล็ดนะครับแล้วแต่ว่ามันจะสุ่มให้นะครับผมก็เนี่ยวางๆปลูกๆก็ประมาณนี้นะฮะก็อ่ะเต็มฟาร์มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับใน greenhouse ของผมก็จะเป็นแบบ สิบห้าคูณสิบห้า นะครับลง mod นะครับขี้เกียจบอกหลายครั้งแล้วก็อ่ะอย่าลืมเปิดอ่านใต้คลิปด้วยละกันนะครับกดแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะตามนั้นนะฮะตอนนี้ก็ขอทำฟาร์มไปชิวๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยลูกยังให้ของขวัญไม่ได้นี่หว่าลืมไป <laughs> เนี่ย เผื่อบางคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วใครจะให้นมลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหา mod Sebastain เป็นผู้หญิงมาก่อนนะฮะ ก็คือเซบบี้นั่นแหละเป็นเอ่อภรรยาที่ดีนะจ๊ะก็เดี๋ยวเซบบี้เขาจะให้นมนะครับแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยน mod ก่อนเนาะให้มันแบบสมเหตุสมผลหน่อยนะจ๊ะก็อ่ะตามนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องขออภัยด้วยนะครับใน part ที่สามสิบสองนะครับรู้สึกว่าไปนั่งฟังคลิปตัวเองแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบบ่นเยอะมากนะครับบ่นแบบหัวร้อนนะคือมันจังหวะนั้นคือแบบหัวร้อนมากนะครับมันไม่มีลูกนะครับ คือแบบมันบ้าคลั่งนะครับแต่จริงๆมันก็เป็นแค่เกมนะฮะแต่ผมเองเล่นให้มันสมบทบาทแต่เอาจริงๆ part ที่สามสิบสองผมเองก็ตัดคลิปไปเยอะอยู่พอสมควรนะ <laughs> คือถ้าเอาจากคลิปต้นฉบับจริงๆก็ประมาณยี่สิบสองกว่านาทีอะแต่ตัดมาประมาณเหลือสิบสี่นาทีก็แบบ <laughs> สิ่งที่สำคัญสำคัญนี่หายไปหมดเลย เลยครับก็อาตามนั้นเดี๋ยวมี trick ใหม่ๆมาบอกด้วยนะครับเกี่ยวกับการวางระเบิดนะครับพอดีมีคนคอมเมนต์บอกมานะครับเดี๋ยวไว้ไปบอกอีกทีนึงนะตอนนี้ขอเก็บผลแป๊บนึงส่วน cutscene ของ Penny ตอนเอ่อสิบหัวใจเนี่ยคือเมื่อเราให้ของขวัญจนครบสิบดวงแล้วใช่ไหมแล้วมันเนี่ยก็จะส่งเอ่อจดหมายมาที่บ้านเราว่าให้เราเนี่ยไปหา Penny ที่เอ่อโรงอาบน้ำนะครับโรงอาบน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยข้างบนเนี่ยฮะเนี่ยเดินขึ้นไปจากฟาร์มเราใช่ไหมปุ๊บเลยบ้านโรบินขึ้นไปก็จะเจอโรงอาบน้ำนะครับระยะเวลาก็เอ่อ สองทุ่มนะครับผม เจ็ด พี เอ็ม น่าจะสองทุ่มแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายนะครับตามนั้นอันนี้ก็บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับส่วนต้นไม้ใน greenhouse ผมเองก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมปลูกใน patch เก่านะครับซึ่ง patch ปัจจุบันเนี่ยมันปลูกไม่ได้เอาผลอันนี้ไปขายดีกว่าอ่ะแคนเบอรี่เอามาให้หมดอ่ะโอเคตามนี้เฮ้ยวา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 ย เอามาสักอ่ะหนึ่งร้อยขวดนะครับเอาไปขายดูนะครับว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ไวน์ที่ผมเอามาก็จะเป็นอ๋อไวน์โบราณนะครับผมอ้าวช่องเต็มเหรอเนี่ยกำกำ เดี๋ยวกำช่องเต็มเฉยนะฮะตอนนี้อยากจะเคลียร์ของในตัวมากนะฮะของอะไรรู้สึกจะเยอะเหลือเกิน โอ้โห สลัมเป็นสีดำเฉยไอ้ห่าแม่มด คือผมเล่นไปแล้วมันจะมีแม่มดมานะครับแม่มดเนี่ยมันก็จะเสกนะครับผมเวลาเราทำฟาร์มอะไรเนี่ยมันก็จะมาเสกนะครับถ้าเป็นพวกฟาร์ม slime เนี่ยจริงๆมันอ่านว่าสไลน์นะก็เคยบอกไปหลายรอบแล้วนะครับฟาร์ม slime เนี่ยมันก็จะมาเสกให้เป็นตัวสีดำนะครับเป็นตัวที่ ห่วยอ่ะเออเห็นเพื่อนบอกว่ามันเป็นตัวที่ห่วยมากนะครับ slime สีดำ นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนะมันก็จะ drop เป็นอ่อถ่านหินดำๆแบบนี้นะครับผมก็อาตีให้ตายให้หมดก่อนปุ๊บเก็บไว้มันเกะกะนะ โอเคเดี๋ยวเอาอะไรทิ้งดีอ่ะอันนี้ทิ้งปุ๊บอ่ะเก็บอันนี้มาอ่ะสีดำโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บมาให้หมดโอเคเรียบร้อยนะครับก็อ่ะตอนนี้มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยในฟาร์มตอนนี้ในฟาร์มคือโล่งมากนะฮะอ่ะกดซูมออกให้ดู ฟาร์มโล่งมากนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเลยนะฮะก็เสียสละฟาร์มตัวเองไปอย่างเยอะเยอะนะฮะขาดทุนไปโอ้โหหลายแสนอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะพอดีผมเก็บของไว้ดองขายไว้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะทำเพื่อคนดูนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ cast เกมต่อไปนะจ๊ะก็อ่ะตามนั้นนะฮะส่วนตอนนี้ก็อ่ะ ไปที่โรงอาบน้ำรอเลยดีกว่านะครับผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะต้องตัดคลิปไปอีก part หนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวแบ่งเป็น part ๆไปนะครับทำไมของโบราณผมมันหายากจังวะ เนี่ยขาดอีกตั้งหลายชิ้นแม่งรู้สึกว่าแม่งแบบ drop ยากมากนะครับเอออีกอย่างหนึ่งนะครับฉาก cutscene ของอบิเกลตอนแปดหัวใจพอดีผมลืมไปเลยนะครับจริงๆไอมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งอะ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ยี่สิบห้ามั้งยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนะครับมันจะมีฉาก cutscene ของอบิเกลจริงๆอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นจะเป็นฉาก cutscene ของคุณแม่แคโรไลน์นั่นเองนะครับส่วนอาบิเกลตอนหัวใจแปดดวงเนี่ยก็คือเออมันจะไปเล่นที่ห้องมันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูอีกทีนึงแล้วกันจะว่าไปผมขอซื้อช่อดอกไม้ดีกว่านะครับจะเอาไปให้แซมปึ๊บประมาณนี้เอาไว้ดองไว้นะครับเอาไปให้แซมกับเออเลียอาจริงๆมันชื่อลีอานะครับแต่ผมชอบเรียกว่าเลียอานะครับ เรียกแม่งโคตรทุเรศนะครับเดี๋ยวผมขอส่องนี้ก่อนเลียอาไม่อยู่มีแต่โรบินเฮ้ยกำไม่ได้เอา diamond มาวะ ลืมพกมาเฉยเลยอะเดี๋ยวให้ของขวัญโรบินแป๊บเอาพิซซ่าไปโอเคตอนนี้ก็เป็นพวกมนุษย์ป้าสายพลังนะครับ กำลังออกกำลังกายกันอยู่นะจ๊ะโอเคอ่าสวัสดีแซมแม่เจอตัวพอดีเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอซื้อพิซซ่าแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ในตัวอาหารหมดมากนะฮะคลิกไปรัวๆนะครับเอามาสักสองร้อยนะครับเอามาตุนไว้อ่ะโอเคตอนนี้ก็มาให้ช่อดอกไม้แซมกันดีกว่านะครับเพราะว่าแซมของผมเนี่ยมันแปดหัวใจแล้วนะครับแล้วก็หัวใจต่อไปที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือต้องปลดล็อกหัวใจก่อนนั่นก็คือให้ช่อดอกไม้นะครับอันนี้นั่นเองนะฮะซื้อมา สองร้อย จี ก็ให้ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยอุ้ย แซมทำได้เกินเนาะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบ เหมือนแม่งแต่งหน้ามาคือแบบแต่งหน้าจัดมาก <laughs> หน้าเขินและโคตรน่ารักเลยว่ะ โอเคให้แซมไปปุ๊บก็จะเป็นแปดหัวใจใช่ไหมก็ยัดไปเลยเอาให้ครบสิบเอาให้ครบสิบยัดไปยัดไปยัดรัวๆนะฮะยัดรัวๆเดี๋ยวเอาพิซซ่าให้มันบ้างอ่ะพิซซ่าเอาไปอ่ะครบแล้ว <laughs> นี่แหละใช่เลยไม่มีอะไรที่ผมชอบไปมากกว่านี้แล้วแหละอ่ะตามนั้นนะฮะ <laughs> ก็ฉาก cutscene ของแซมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามีที่ไหนนะครับอาจจะเป็นที่ห้องมันก็เป็นได้นะจ๊ะเอาไว้เดี๋ยวค่อยแวะไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เอ่อเป็นคลิปแซมใน part หน้านะครับนั่นก็คือ part ที่สามสิบสี่อ่าเจออเล็กขอแวะมาให้ของขวัญอเล็กแป๊บ <laughs> เอาแม่งทุกคนอ่ะตอนนี้จีบแม่งทุกคนนะครับเจ้าชู้หม้อไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอเคตามนี้อ่าปึ๊บ ตอนนี้ก็อ่ะใกล้จะได้เวลาสองทุ่มแล้วนะครับก็มารอที่หน้าอ่างอาบน้ำก่อน <laughs> นะตามนั้นเดี๋ยวยังไงก็ตัดไปเข้า cutscene เลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาอะไรมากมายนะครับโคตรรู้สึกสงสัยนะครับว่าทำไมเพนนีมาอาบน้ำในห้องน้ำผู้ชาย <laughs> คนงงสวัสดีเพนนีเดินมาแล้วนะครับก็ part นี้ก็แปลไทยให้ด้วยนะครับก็ได้ความสนับสนุนดีมาจากน้องสาวของผมนั่นเองนะครับผมก็อ่ะเขาแปลไทยมาให้อยู่นี่นี่เองฉันคิดว่าเธอเนี่ยไม่ได้รับจดหมายของฉันซะแล้วแหมไม่ได้รับได้ไงล่ะส่งมาเต็มหน้าซะขนาดนั้นรับสิแต่ไม่ได้อ่านนะจ๊ะถ้าผมอ่านนี่ผมคงมาดูฉาก cutscene ของเพนนีตั้งนานแล้วแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมดูเหมือนว่า <coughs> ขอดัดเสียงแป๊บนึง <laughs> กลัวดัดเสียงไปแม่งจะไปเหมือนนะสิ <laughs> อ่ะยังไงก็ขอดัดแล้วกันนะ <coughs> ดูเหมือนว่าในห้องเนี้ยจะไม่มีใครคนอื่นเลยนะแหมก็มีแค่เราสองคนนั่นแหละสองทุ่มอะใครจะมากันปะโทพูดไปได้ <laughs> รู้สึกกูเกลียดเสียงตัวเองมากเลยวะ <laughs> โอเคแช่น้ำอุ่นๆในห้องนี้เนี่ยแบบรู้สึกว่ามันจะโคตรดีมากเลยแบบ finale มากเลยนายว่าป่ะเออเราว่ามันก็อุ่นจริงๆแล้วนะเมื่อเราอยู่สองคนแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังอุ่นยิ่งขึ้นนะครับผมกูว่ากูกลับไปกูโดนเซฟบี้กูตบยาวแน่เลย <laughs> กูโดนตบคาเตียงแน่ๆนะฮะชิบหายนะครับชิบหายความชิบหายมาเยือนนะจ๊ะก็อ่ะตามนี้นะฮะก็อ่ะแช่น้ำกันแบบเริ่มขยับขยับมาแล้ว เพนนีขยับมาแล้วโอ้โหตายห่ากันเลยทีเดียวเจียวเธอรู้ไหมว่าฉันชวนเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะอันแรก you have something to tell me ก็น่าจะแบบว่าเธอมีอะไรจะบอกฉันใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะอันที่สองก็แบบว่าอ๋อฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะ <laughs> ส่วนอันที่สามนี่ก็แบบเออยังไงอะพูดแบบเข้าข้างตัวเองก็แบบเธอน่ะอยากเห็นฉันใส่ชุดว่ายน้ำใช่ปะล่ะอ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เออขอตอบข้อแรกไปดีกว่านะครับอ่ามามีอะไรจะบอกใช่แล้วแหละฉันมีอะไรจะบอกนายจริงๆแหละถ้าดัดเสียงไปแล้วถ้าใครไม่ชอบผมเองก็ต้องกราบขออภัยด้วย <laughs> นะครับก็ขอให้มันเป็นแบบบทบาทนะครับเพราะทุกอย่างล้วนเป็นการแสดงนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะเออจะพูดว่ายังไงดีล่ะ มึงมึงไม่ต้องพูดแล้วมึงขยับเข้ามาขนาดนี้แล้วมึงจะมาพูดอะไรใกล้ๆกูเนี่ยไม่ต้องเข้ามาพูดกันใกล้ๆก็ได้มั้งเพนนีรู้สึกเสียวนะ mod เธอนี่ก็ทำให้เราเสียวอยู่พอสมควรแล้วนะเนี่ย รู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินนะจ๊ะแม่เพนนีนี่ก็คือพอดีฉันก็อยากจะบอกความในใจของฉันให้กับเธอฟังอ่ะคือจริงๆแล้วมันก็นานอยู่พอสมควรแล้วแหละฉันว่าฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้อ่ะโอ้โห โคตรน้ำเน่าหยุดคิดถึงผมไม่ได้ก็แบบ <laughs> โอ้โหกูต้องเขินไหมเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ในใจผมคือคิดอยู่อย่างเดียวเซบบี้อย่างงอนกูเซบบี้อย่างงอนกู และฉันก็อยากจะบอกอีกว่าฉันเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะก็มีแต่นายคนเดียวนี่แหละโอ้โห แหมโรแมนติกจริงๆเลยนะเพนนีในคำตอบส่วนนี้นะครับผมคือข้อแรกเนี่ยถ้าเราบอกไปนั้นก็คืออ๋อผมเองเนี่ยก็คิดเหมือนกับคุณนั่นแหละผมเองก็เลิกคิดถึงคุณไม่ได้สักทีนึงอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนข้อสองก็คือผมขอโทษนะ ผมไม่ได้ชอบคุณและผมจะไม่มีทางชอบผู้หญิงอย่างคุณเด็ดขาดอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบข้อที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมไปทำความคิดเห็นของคนในเฟซมาแล้วนะครับว่าให้จูบนะครับเพราะฉะนั้นตอบไปเลยข้อที่หนึ่งนะครับผมเซบบี้อย่างงอนเรานะ <laughs> เราขอโทษทั้งเซบบี้แล้วก็เคนบี้ด้วยอย่าโกรธพ่อนะ <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อดัดเสียงแป๊บโอ้แฟรงเกนฉันว่าแล้วว่านายจะต้องชอบฉันเหมือนกันแน่ๆเลยแต่พอดีฉันเองไม่มั่นใจฉันก็เลยไม่ได้บอกความรู้สึกกับนายไปอะสิแต่ในวันนี้ฉันเองก็กล้าบอกความรู้สึกในใจให้กับเธอฟังไปแล้วแล้วเธอก็ยินดีที่จะรับมันด้วยเพราะฉะนั้นในคืนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีกับฉันไปตลอดเลยนะขอบคุณมากแฟรงเกนอ่ะ ขอบคุณเช่นกันเพนนีที่นัดเรามาบับเขาให้จูบกันเรียบร้อยเนี่ย โอ้โห จูบกันในน้ำด้วยมันต้องมีอะไรต่อแน่ๆนอกจากจูบเชื่อผมสิในจังหวะนี้ก็ต้องกลับไปเคลียร์กับ Sebastain ยาวๆเอ้ย Sebastain โกรธกูปะเนี่ย เฮ้ยอย่าโกรธเขานะอย่าโกรธเขานะเขาไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำฉันไม่ได้ตั้งใจทำแต่ก็น่าไหนๆจูบอบิเกลไปแล้วจูบเฮลี่ไปแล้วนะครับทำไมเราจะจูบเพนนีไม่ได้ นะครับผมฉากต่อไปก็เลียอานะครับหรือไม่ก็แซมนะฮะแซมนี่จูบแน่นอนนะครับถ้าจูบกับผู้ชายเนี่ย Sebastain ไม่โกรธเพราะว่า Sebastain กับแซมเป็นเพื่อนกันก็เดี๋ยวแบบอาจจะชวนมานอนแบบสามคนก็เป็นได้นะจ๊ะ <laughs> เกแตกเลยกูโอ้โห โอเคนอนแป๊บ